あ、もう滑るって言ったのに。
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับเมย์กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนมาปีนเขาเหมือนเช่นเคยนะคะภูเขาที่เมย์จะปีนนะคะมีความสูง 1,810 เมตรนะคะ ใช้เวลาในการเดินทาง 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะตอนนี้เมย์อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่นี่ชื่อภูเขาว่าโชชิกาตาเกะนะคะ
うん。
เดี๋ยวตามเมย์ไปดูกันนะคะว่าจะสนุกขนาดไหนค่ะ <laughs>
階段。
เหมือนครั้งที่แล้วที่เมย์ไปถ่ายครั้งที่แล้ว บันไดเป็นหิน
<laughs> バンド。
เหนื่อยเลย
うん。
ระหว่างเมย์เดินทางเมย์ก็เจอต้นไม้ใหญ่ นี่อายุมัน 1,800 ปีแล้วค่ะ ต้นไม้ต้นนี้
うん。
ใหญ่มาก
大きいね。
ใช่พี่ยูกิ
あ、
ยูกิโนโกเตรุ
本当だ。
ทุกคน
いや、まだ見えない。
นี่ น้ำที่เราเดินมาล่ะค่ะ มันเป็นน้ำมาจากหิมะนะคะนี่
今ららい。
ดูข้างหน้าเลย
いや、見えない。
มาแล้วเดี๋ยวเมย์พาไปดู นี่
滑るかな。
มีคนเดิน วันนี้มีคนเดินไปแล้วนะ
気をつけてね。滑るかな。硬い？
ก็ได้
あ、もう滑るって言ったのに。気をつけて。
ทำไม
みーさんが落ちたところです、これ。
เอ๊ะเอ๊ะ危ない。
何この木邪魔。
ตอนนี้เมย์เดินมาประมาณ1 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนี้มันจะเป็นแบบทางชันไปแล้ว เขาเขียนอยู่ โอทาเคริสกะ อันนี้เขาเขียนมันจะเป็นทางชันขึ้นไปนะคะ
うん。
หลังจากนี้
急な登り。はい、頑張って。
ค่ะเดี๋ยวเมย์ ให้กัมบาริมาเฮ้เฮ้
へえ。
ต้องเดินไปค่อยๆนะ
うん、ゆっくり、ゆっくり。
ถ้าเดินเร็วก็จะเหนื่อย
まだそんな急じゃない。うん。
เป็นใบต้นไม้ที่ออกใหม่นะคะ อันนี้ ใบมันเพิ่งออกใหม่ มันก็เลยสีจะอ่อนๆ สีสวยเนาะ
うん、綺麗ね。
ขี้เหร่
うん。
ชินโรกุ
はい、新緑。うん。
ใกล้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เมย์ ใช้เวลา ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ข้างหลังเมย์ เริ่ม นี่สีขาวตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหิมะนะคะทุกคน ใกล้แล้วค่ะ สู้ๆ สู้ๆค่ะ อยู่จังหวัดกิฟุนะคะ เพื่อนๆที่ อยู่ใกล้กิฟุหรือว่าอยู่แถวนาโกย่ามันมีก็ มาเดินมาปีนเขาได้นะคะ จากนาโกย่ามาเม ย์ขับรถมาแล้วก็ใช้ทางด่วนนะคะ2 ชั่วโมง ใช้ทางด่วนมาขึ้นทางด่วนมา2 ชั่วโมงมาถึงที่นี่ มาถึงตรงตีนเขาที่นี่นะคะ คนที่อยู่ใกล้นาโกย่าหรือว่าอยู่ใกล้แถวกิฟุหรือว่าอยู่ในแถวแถว area แถวนี้ใกล้ๆก็ มาได้นะคะ ตอนที่เมย์อัดคลิปอยู่นะคะ วันที่22เดือน 5นะคะพฤษภา เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกค่ะ ได้ยินเสียงนก แต่ที่นี่ ต้องเอาไอ้กระดิ่งมานะคะ เพราะว่าที่นี่ เขาคอมเมนต์ว่าอาจจะมี หมี เพราะฉะนั้นต้องเอากระดิ่งมา หรือว่าสัตว์ที่ เหมือนเป็นหมาป่า เอ้ยไม่ใช่ค่ะ หมูป่า หมูป่านะคะ อาจจะมีด้วย เพราะฉะนั้นอันตรายก็เอากระดิ่งมา พอได้ยินเสียงกระดิ่งสัตว์มันก็จะไม่เข้ามา ใกล้เรานะคะ โอเค เดินต่อนะคะ พี่これนะ危ないよ
ね、そこやめた方がいい。
ไม่อันเนี้ยแข็งแรง
そこ行ける？
ใช่ อันนี้มันมีอันนั้นอยู่
うわ、
โอ๊ย
落ちてないよ。
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเมย์เดินมาประมาณ4 กิโลแล้วนะคะนี่เขาเขียนอยู่4 กิโล
うん。
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ500
はい。
เมตรไหม
500 เมตรเห็นแล้ว
ใช่ค่ะเหลืออีก 500 เมตรนะคะใกล้ๆแล้วค่ะ
ใกล้ๆแล้ว อืม
ตรงนี้เลย
อืม
ใกล้ๆไปพี่
บาย
ข้างกับภูเขาที่เมย์ไปนะคะคนละฝั่งกัน เป็นยังมีแบบหิมะยังเยอะอยู่เลยเนาะ
อืมอืมใช่
สวย
อืม
แต่ว่าเมย์ไม่ได้ไปภูเขานั้นนะคะเพราะว่าตอนถ้าเป็นตอนนี้ยังปีนเขาไม่ได้นะคะอันนั้นมันอันตรายเกินไป ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเมย์ถึงยอดเขาแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะให้ดูวิวรอบๆนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเมย์กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ทางที่เมย์จะกลับเป็นทางเดิมที่เมย์ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะเมย์ก็เลยจะขอลาทุกคนไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเมย์นะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของเมย์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย